สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ รวมถึง FC ใหม่ที่เพิ่งกดติดตามกันเข้ามานะคะ บางท่านยังไม่ได้เข้าไปดูคลิปเก่าๆนะคะ คือคลิปที่แม่ทำกับข้าวให้ลูกเองนะคะ กับข้าวในที่นี้เนี่ย เขาเรียกว่าอาหารเปียกแล้วกันเนาะ อาหารเปียกเนี่ย แม่จะให้เด็กๆเฉพาะมื้อเย็นในทุกๆวันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้แค่แบบโอ้โหอิ่มมากมายนะคะ ให้พอแค่อิ่มในมื้อหนึ่งมื้อเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นรางวัลของทุกๆวันนะคะ ที่เด็กๆรอคอยนะคะ ทีนี้เนี่ยจากที่เราทราบกันดีอยู่ว่าอาหารเปียกในท้องตลาดเนี่ย ราคาตกถุงละ 20 บาท เอา 20 บาทก็แล้วกันเนาะ ยี่ห้อดีๆก็อาจจะแพงกว่านั้นหน่อยนะคะ ตกถุงละ 20 บาท ไอ้ถุงละ 20 บาทเนี่ยแม่มีแมวทั้งหมดตีซะว่า 30 ตัว วันหนึ่งแม่จะต้องใช้เงินในการให้อาหารลูกเนี่ย 20 คูณ 30 ก็ปาเข้าไป 2 3 6 600 บาทต่อวัน ถูกไหมคะ 600 บาทต่อวัน ทีนี้ไอ้ความเป็น 600 บาทเนี่ยแม่เองอ่ะไม่ไหวแน่ๆ แล้วลูกก็คงจะไม่ได้กินอาหารเปียกดีๆเป็นแน่แท้นะคะ แม่ก็เลยตัดสินใจในการทำอาหารด้วยตัวแม่เองนะคะ ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็เลยซื้อปลาอย่างที่ท่านเห็นกันนะคะ เนี่ยปลาซาบะทั้งหมดเนี่ย 8 ตัวนะคะ ประมาณราคาเนี่ยไม่เกิน 260 บาทนะคะ 260 บาทนะคะ บอกเลยว่า 260 บาท แล้วก็จะมีวัตถุดิบต่างๆนะคะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูวัตถุดิบต่างๆจากนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบต่างๆนะคะ มีแค่นี้เองนะคะ มีน้ำเปล่าด้วยนะ วัตถุดิบน้ำเปล่าด้วย แล้วก็มีฟักทองนะคะ ฟักทอง เห็นไหมคะ ฟักทอง แล้วก็มันฝรั่ง แม่จะทำไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะเอามาตุ๋นรวมกันนะคะ โดยไม่ใส่เครื่องปรุงใดๆ มีแค่น้ำเปล่าเฉยๆ ซึ่งจะทำความร้อนให้กับปลาแล้วก็ ผักสองอย่างนี้นะคะ เพื่อให้กลิ่นปลาเนี่ยเข้าไปใน ฟักทองและเข้าไปในมันฝรั่งนะคะ น้องจะได้กินได้นะคะ นี่แม่ก็เลยทำให้ดูนิดนึงนะคะ เผื่อไม่ทราบกันว่าแม่ใส่เครื่องปรุงอะไรลงไปยังไงบ้างนะคะสำหรับ FC ใหม่เนอะ FC เก่าก็น่าจะรู้ๆนะคะ ว่าแม่ทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ นี่แม่ก็เลยทำคลิปขึ้นมาอีกคลิปนึงเพื่อให้ FC ใหม่ๆได้ชมกันนะคะ เรากลับมาที่ปลาอีกรอบนึงนะคะ ในเรื่องของปลาเนี่ยแม่ก็นะคะ เกือบจะใช้ทุกสัดส่วนของตัวปลายกเว้นไส้พุงนะคะ เพราะว่าแม่จะตุ๋นให้ละเอียดนานที่สุดเท่าที่จะนานได้ประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะให้ก้างเนี่ยนิ่มหัวนิ่มนะคะ แล้วสามารถกินได้พร้อมกันโดยที่ไม่กระทบกระทั่งกระเพาะอาหารเด็ก เพราะว่ามันนิ่มเหมือนกับเรากินปลากระป๋องอะค่ะ ปลากระป๋องมันจะมีก้างใช่ไหมคะ มันจะนิ่มแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นลูกๆจะได้แคลเซียมไปในตัวทั้งหมดเลยนะคะ แม่ไม่ได้ทำแค่ให้เด็กๆในบ้านกินนะคะ แม่ทำให้กับแมวจรด้วยนะคะ แมวจรเนี่ยทุกๆวันแม่จะต้องคลุกข้าวนะคะ คลุกอาหารเม็ดกับ อาหารเปียกที่แม่ได้ทำเนี่ยคลุกให้แมวจรกินนะคะ แมวจรก็จะได้กินไปด้วยในทุกๆวันนะคะ ปริมาณปลาแล้วก็ ผักนะคะ โดยฟักทองแล้วก็ มันฝรั่งเนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นไปเนี่ยแม่ต้องบอกก่อนว่า แม่ทำเนี่ยในราคาที่แม่ได้บอกไปนะคะ ปลาเนี่ย260 บาทนะคะ ฟักทองกับมันฝรั่งตีซะว่า100 บาทก็แล้วกันเนาะ ประมาณสัก300 360 360 แม่สามารถให้ลูกกินได้ทั้งอาทิตย์ นะคะ360 บาท แม่สามารถให้ลูกกินได้ทั้งอาทิตย์ แต่ถ้าแม่ไปซื้ออาหารเปียกเป็นซอง แม่จะต้องเสียเงินวันละ600 บาทในการให้ลูกกินต่อวัน มันแตกต่างกันมากเลยนะคะ FC เห็นไหมคะว่ามันแตกต่างกัน แม่อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะทำอาหารให้กับเด็กๆเองนะคะ อีกอย่างเราทำเนี่ยสะอาดปลอดภัยไม่ใส่สารกันบูด ลูกๆอิ่มหนำสำราญแน่นอนค่ะ เดี๋ยวแม่ลงมือแล่ปลาก่อน แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อให้ FC ใหม่ได้ชมกันเนาะนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญกัน อย่าเพิ่งเบื่อแม่กันนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนทำการล้างนะคะ แล้วก็แล่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างควักไส้ฟักพุงออกให้หมดนะคะ จะเป็นอย่างนี้แล้วแม่ก็จะหั่นครึ่งท่อนนะคะ เช่นเนี้ยจะหั่นเป็นครึ่งท่อนนะคะ แล้วก็เอาหัวปลา นะคะ ต้มด้วยนะคะ หัวปลานะคะ ต้มด้วยจะมีเนื้อเห็นไหมคะ แล้วก็คือดีอะค่ะ ต้มเข้าไปด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะเขาเรียกว่าใส่ให้ดูเนาะว่าแม่จะใส่ได้ประมาณกี่ตัว แม่กะว่าแม่จะใส่หม้อนี้สัก3ตัวนะคะ เพราะว่าปลางวดนี้ได้มาตัวค่อนข้างที่จะ ใหญ่มากนะคะ กลัวว่าจะเต็มหม้อนะคะ กลัวว่าจะเต็มหม้อแล้วจะไม่พอเนี่ยเห็นไหมคะ มันเต็มหม้อแล้วอะ งวดนี้คงหม้อนี้ก็คงจะใส่ให้ได้แค่3ตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปใส่ผักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใส่ผัก ใส่หัวไปด้วยนะ ลืมใส่หัว หัวก็ต้องใส่3ตัวนะคะ ใส่ไปด้วยเนาะ แล้วก็ใส่ผัก กะปริมาณเอานะคะ แม่เนี่ยจะใส่ค่อนข้างเยอะหน่อยผักนะคะ เพราะว่า อย่างน้อยลูกก็ได้กินผักนะคะ กระเพาะอาหารก็จะได้เขาเรียกว่ารักษากระเพาะอาหารทุกอย่างไปในตัวด้วยนะคะ ก็ต้องกะผักไว้สำหรับ3หม้อนะคะ ฟักทองเนาะ แล้วก็ มันฝรั่งนะคะ เห็นไหมคะ3ตัวมันก็เต็มแล้ว จะต้องใช้หม้อใหญ่ขนาดไหน ก็ไม่รู้ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำเข้าไปอีกนะคะ เติมน้ำเปล่าเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นมันเต็มหม้อแล้วนะคะ ต้องเติมน้ำเปล่าเข้าไป นะคะ เต็มหม้อเลย เดี๋ยวแม่จะเติมน้ำเปล่าเข้าไปนะคะ ทำทุกขั้นตอนนี่แหละค่ะ ให้กับ FC ทุกท่านได้เห็นกันนะคะ จะได้รู้ว่าสิ่งที่แม่ทำเนี่ยเป็นแบบนี้เนาะ แล้ว ทีนี้แม่ก็ต้องเติมน้ำนะคะ เติมน้ำเปล่านะ อย่าใส่เครื่องปรุงใดๆเข้าไปเด็ดขาดนะคะ เติมน้ำนะคะ ให้ท่วมผักนิดนึง เนี่ยค่ะ 3 หม้อนี่ก็คือเต็มแล้วสำหรับแม่เห็นไหมคะ เต็มแล้วจริงๆ เดี๋ยวเราไป เข้าเตา คือว่าเอาหม้อตัวเนี้ย เข้าหม้ออีกทีหนึ่ง หม้อนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ หม้อตุ๋นสิแม่ก็พูดผิดพูดถูกอีกทีหนึ่งนะคะ แม่ใส่ในหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นอุ้ยแม่มีหม้อใหม่นี่นะแล้วหม้อเก่าไปไหน หม้อเก่าพังแล้วค่ะ <laughs> มันตุ๋นทุกวันนะเนาะ มันก็เลยพังไง พังเลยอ่ะ ก็เลยซื้อหม้อนี้มาใหม่ หม้อนี้ก็ไม่ได้ซื้อเองอีกนะคะ พี่สาวสงสารซื้อให้อีก เห็นว่าหม้อพัง ก็เลยซื้อให้อีก เราก็กดปุ่มตุ๋นเนี่ยค่ะ หม้อเก่าได้พังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าทำให้ลูกกินจนแบบเนาะ นี่ก็เราก็รอเวลาจนมันตุ๋นเสร็จนะคะ มันไม่ได้ยากเย็นเลยในการทำอาหารให้ลูก เรามาทำอาหารให้เด็กๆกันดีกว่านะคะ FC